เปิดประวัติใบปอ ธิติยาถูกยกเป็นฝาแฝดใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ใบปอ ธิติยา จิรพรศิลป์เกิดเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2548 นางเอกสาวป้ายแดงจากภาพยนตร์เรื่องรักโรแมนติกเรื่องแรกของปี 2566 เรื่องเธอกับฉันกับฉัน ภาพยนตร์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสัมผัสรักครั้งแรกในยุค Y2K ผลงานกำกับของผู้กำกับฝาแฝดวรรณแวว วรรณวรรณ หงวิวัฒน์กับการเป็นโปรดิวเซอร์ให้คนอื่นครั้งแรกของโต้งบรรจง ปิสันธนูกูล ด้านชีวิตในวงการบันเทิง ใบปอ ธิติยาประเดิมผลงานในการแสดงภาพยนตร์เรื่องเธอกับฉันกับฉันเป็นเรื่องแรก โดยเธอรับบทเป็นฝาแฝด เรียกได้ว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองด้านชีวิตส่วนตัว ใบปอเป็นสาวสวยหน้าเก๋ที่มีความเป็นตัวเอง มีเอกลักษณ์ชัดเจน ทั้งเรื่องการแต่งตัวไลฟ์สไตล์เรียกได้ว่าชิคชิค cool cool ค่ะ มีความมั่นใจสมกับเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ และขึ้นแท่นเป็นดาวดวงใหม่ที่น่าจับตามอง นาทีนี้สำหรับใบปอ ธิติยา จากภาพยนตร์เรื่องรักกระแสดี เธอกับฉันกับฉัน ใครที่ได้ดูก็ออกปากชมฝีมือการแสดงของเธอค่ะ อย่างมากว่าตีคาแรคเตอร์บทฝาแฝดยูและมีออกมาได้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ถ้าไม่บอกก่อนนะว่าคนเล่นคือคนเดียวกัน ต้องเชื่อว่ามีคนเข้าใจว่าเธอนั้นเป็นฝาแฝดจริงๆอย่างแน่นอนค่ะ